Fica de quatro, nós bota sem.
Trepa, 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 pula, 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 quica na pica sem dó, pocotó, pocotó, pocotó.
อย่าเข้าไป
กูเก็บได้ตัวเน่า
อย่าเข้าไปเอาโอ้ เอาดิเอาดิ กระแตกตรงนี้เลย
แตกได้
ได้
โอ้
กูแตกไอ้เหี้ย
กระแตกแตกไอ้ควายกระจอก
ไอ้เก็บไปเก็บ
ควาย
เก็บไป
เรียกควายโง่
ระวังนอกได้ทุกเม็ดเลย
โอ้แตกว่ะ หัวละกู
แรงบนนี้
ผมโดนเอาดิ
โดนหาแม่งในตัด
ไอ้ชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสามไล่ที่ตัวเดียว
แตกแน่หุ้ยไม่แตก มันโดดชั้นสองโอ้โห
กูเล่นว่ะเพื่อนเขาแลกกับปืนซองหน่อยดิ
น้องไม่มีเลยอ่ะ จอดหมดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย let's go let's go เว้ย
ตัวปั๊มปั๊มเลยปั๊ม
ไปช่วยไปไปช่วยไป
ปึ๊บปึ๊บ
ตรงเม็ดตรงเม็ดตรงเม็ด
เฮ้ย
จอดจอด ที่เขียวจะแตกที่เขียวจะแตกที่เขียวจะแตกแล้ว
ดิเข้าดิเข้าดิหลังยิงพี่
เอาหลังนี้ จะแตกที่เขียวแตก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 ได้กูได้กูได้เหี้ยตรงเม็ด
ต่อดิต่อดิต่อดิ
เอาก่อนดิ
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
อะไรเลยอ่ะ
มันกี่ตัวทีโมอ่ะ
เยอะ
จับตีก่อนดิ
จับตี้คนนี้
โอ้กูแตกสองสีกู
ช่วยเพื่อนนะ
มึงอาจท้ากูได้เอ้ยขอแม่ทองไงดิ โอ้ขอ
สมสาร
พี่คิมผมเล่นเขาว่าผมปูอะพี่